สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาชี้แจงในส่วนของตัวหลอดไฟอัจฉริยะนะคะ หรือว่าหลอดไฟไร้สายว่ารุ่นใหม่กับรุ่นเก่าเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะ รุ่นเก่าเนี่ยตัวนี้เป็นหลอดไฟจุ่มน้ำนะคะ เพียงแค่ลูกค้าเมื่อไฟดับนะคะ เอาตัวหลอดไฟเนี่ยจุ่มเข้าไปในน้ำไฟก็จะติดนะคะ หรือเสียบอะไรก็ตาม หรือว่าใช้การจับเอาก็ได้ค่ะ จับแบบนี้ไฟก็ติดเหมือนกัน แล้วก็แต่ว่าตัวที่2เนี่ยจะทำออกมาเพื่อให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ คือลูกค้าสามารถเสียบชาร์จไฟนะคะ โดยที่เสียบชาร์จของ ซัมซุงได้เลยนะคะ เปิดปิดตรงนี้นะคะ ชาร์จเต็มสามารถอยู่ได้สูงสุด 10-12 ชั่วโมงนะคะอันนี้คือลอง test ดูแล้ว แล้วก็ตัวหลอดไฟเนี่ยสบายตานะคะ สมมติว่ากลางคืนลูกค้า ติดโซเชียลเนาะต้องการที่จะแบบเล่นเน็ตเล่นไลน์ตัวนี้ปิดไฟแล้วก็เปิดตัวนี้ได้เลยค่ะ หลอดไฟให้แสงสีขาวนวลนะคะ สบายตานะคะ ทั้ง 2 ตัวราคาเท่ากันค่ะ 250 บาท ลูกค้าสามารถเลือก ตามใจชอบเลยนะคะ ว่าชอบแบบไหน ใครสนใจ inbox มาได้ค่ะ